ควงแก้ว
พองแก้ว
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 อันนี้มาขายทุกวันก่อน
เขาพูดไทยได้อาจารย์ตามสบายเลย
หนูจะกินไหม
อันนี้ดอกอะไร
เอาไม่เอาโคกไหม
ไม่รู้จักขอดอกหนึ่งเนอะ อันนี้ดอกสเลเต
ถามเป็นเรื่องเป็นราวน้อย
มันต้องค่อยๆตอม อันนี้เรียกว่าดอกสเลเตหอมมาก นะครับ จากบ้าน ฮะ
5 ปาก
ก็500 500ก็100มัน3 บาทเนาะ
เขาจะขายนี่ตลอดทั้งปี แล้วถ้าฝนตกเขาก็อยู่อย่างนี้ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกมั้ง
ไม่ได้เหรอ
ขายตั้งปีมใจกันนะ
ฝนตกก็ขายนะ
ขายเป็นช่วงฤดูกาลทำนา
เป็นชั่วคราว
ชั่วคราวนะลักษณะนี้นะ
ชั่วคราว
ชั่วคราวแล้วจาก